ท่านผู้ชม นี่ ว้าว สุดยอดเลย จะๆเลยนี่
โอ้
ของดี ของดี โอ้ ได้หลายตัวเติบ เอาเข้าไป เข้าไป เข้าไป
แม่ แม่ ตัวกลมๆ
เดี๋ยวนะ นี่ จับไว้ มันจะบินเลย ก้านขนุนพี่น้อง ก้านขนุน สะเหล่าในกกมะขาม เนี่ย สองตัว สองตัว โอ้ โอ้ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ แม่นบ่ตัวนั้นนะ ตัวนั้น จับไว้ จับไว้ มันสิ คือตัวดำๆตัวนั้น
บ่แม่น
บ่แม่นแล้ว ออกตัวนั้น เบิ่งกันครับ
เอาโมโคกินนะพ่อเนาะ มื้ออื่นนะพ่อเนาะ 3 โมงแล้วบ่กินนะ 4 โมงเอา
ใส่ได้แล้วพ่อ ได้แล้ว
สองตัว บ่พอกันดีกว่า
โฮมเอา โฮมเอา เปิดไว้ฮะ นี่ท่านผู้ชม ได้อีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันบิน เดี๋ยวมันบินเลย เดี๋ยวบิน หาไว้ หาไว้ หาเห็น โอ้ เดี๋ยว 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 สิบินแล้ว เตรียมสิบินแล้ว เตรียมสิบินแล้ว
มันย่างเลย มันสิบินแล้ว บัดใหญ่มาเฮาเฮ็ดคลิป เฮา ป.5 ก็เฮาจะเก็บ
โอ้ ได้หลายแล้วเพิ่น เก็บเข้าลง ไปหาเตอตีนเจ้า เตอตีน
เอ้ย เอ้ย มันต่อมเกิบ พอมันจะ เบิ่งก่อน
ได้ตัวเดียว
มันช่องโต มีแต่เฮาหาบ่เห็น
เออ มันน้อย
มันตัวน้อย มันมืดพร้อม นี่ ซัมพูบีเฮาเห็นซัมนี่ เฮาเห็นนะ สองตัว สี่ตัว เฮาเห็นที่สองตัว อีกตัวนึง บ่ฮู้มันไป
ใส่ ใส่
นี่ สามตัว
พอได้ตื่มอีก พอได้ตื่มอีก มึงนะ มันบินนะ เอา กำลังได้ กำลังได้ ยังบ่พอขั่ว เฮ้ย บินเลย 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 เฮ้ย นั่นน่ะ ตัวเดียวหนึ่ง
จุนเดียว นี่
บินนะ บินนะ ซื้อปูมา ซื้อปูมา
ช่วยเยอะแอม น่ะ
ใส่ ใส่
น่ะ
โอ้ ขนุน จับ จับมา จับมา จับมาให้เพิ่นเบิ่งนะ ขนุนใหญ่ ขนุนใหญ่ นี่ปะติตัวน้อยก็มีนี่ ใส่ตัวใหญ่นะ
เออ เออ เก็บ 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 เก็บ
เออ
ไปเราเข้าเลยเด้อ เก็บเด้อ เอ๊ะ เอ๊ะ เก็บดิ
นี่ โอ้ นี่ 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 นี่
โอ้โห
เออ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อย่าลืมกดติดตามให้พ่อนี่เด้อ
น่ะ ตัวใหญ่ลงหลายเด้นี่ เฮาหาบ่เห็นซื่อๆ นี่ มันจะขกนะ ตัวใหญ่ท่านผู้ชม นี่ โอ้ ฮ่า ใส่ ใส่
นี่นะ ตัวดำๆ แม่นบ่นี่
นี่ ไปใส่เลย บ่แม่น บ่แม่น เอานี่ นี่ นี่ หาตั้งดน มาลีอยู่นี่เอง เว้ย อย่างงาม เห็นนี่บ่ เพตตี้ เห็นนี่บ่
จับ
ท่านผู้ชม นี่ ว้าว สุดยอดเลย จะๆ เลยนี่
โอ้
ของดี ของดี
ของดีเนาะ
ของดี ของดี
บ้านเมืองเพิ่มนี่แหละ กดติดตามพ่อเฮาแน่เด้อ
ของดี ของดี ของดี
โอ้ เจ๋งนะพ่อเนาะ
สลาวลงเลย
ค่อยๆ จับนะ
ตกเลย เดี๋ยว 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 เห็นบ่ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย บินไปแล้ว เออ เออ เก็บ เก็บ เก็บ
นี่
ชม โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ใบมะขามอ่อน มันกำลังกินใบมะขามอ่อนอยู่
ตอนนี้มาได้ตัวใหญ่นี่นะ
ยังลุมๆพี่
ยังรู้แม่นหมดอันนี้นะแม่นหมด
เก็บแมงขนุนไปเก็บมันนี้
เก็บได้ซะ
ก็เอาเก็บเป็น อ๋อพ่อตัวนี้ พ่อ
ใช่
นี่เนาะ หลาย
ตัวนี้เอาใส่ตัวใหญ่นะ
เอาก็เอาอยู่ในอยู่พุ่นล่ะ
ส่วนตัว
อื่นจะไปขุด อ่ะ มันนี่ก็โค่นล่ะ
ใช่ ว้าวได้หลายจุบดีได้บัดนี้ได้ พอขัวอยู่ได้เนาะ แมงจีนูนแมงจีนูน
ไป